ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพ มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละชาวราศีธนูนะฮะ จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็นะครับในช่วงของวีคนี้ไปสถิตนะฮะอยู่ในราศีกุมนะฮะท่านยกย้ายราศีมาจากราศีมีนนะนะครับ ไปสัมพันธ์กับราหูซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ เท่ากับว่าเสาราหูเนี่ยนะครับเป็นคู่มิตรใหญ่ทำให้เกิดโชคเทวฤทธิ์สำหรับชาวราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ดาวการเงินของเราเนี่ยจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมหรือเยี่ยมยอดเนี่ยจะเกิดจากการติดต่อ นะครับ จะเกิดจากสังคมคนหมู่มาก นะครับ จะเกิดจากกลยุทธ์ทางการตลาด เทคนิคทางการตลาดนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันตอบโจทย์ความต้องการของสังคมเนี่ยนะครับ จะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย นะครับ ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินแบบทวีคูณนะห้าเท่าสิบเท่าเลยนะ ได้เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีธนูเรื่องของการเงินนะครับ คุณต้องพิจารณาให้ดีว่าทำยังไงคุณถึงจะนะครับหาเงินหาทองมาตามศักยภาพของคุณนะครับ โอกาสที่จะมีดาวคู่โชคเทวฤทธิ์เข้ามาอยู่ในดวงของเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเสาร์กับราหูจะเจอกันทีเนี่ยนะครับล่อเข้าไปสิบแปดปีนะ นะครับ นานมากกว่าจะมาเจอกันได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับสำหรับชาวราศีธนูเน้นในเรื่องของ connection เน้นเรื่องของการติดต่อคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะจะแนะนำเรื่องของการเงินนะครับ อย่างไรที่แบบว่าทำให้แบบ สุดยอดแห่งความ perfect กันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ โอเคได้ไพ่หกหนึ่งหรือไพ่พระศุกร์กับพระอาทิตย์นะครับนะเอาละคู่นี้เป็นคู่สมพลนะครับนะหกกับหนึ่งนะฮะเขาเรียกเป็นคู่สมพล คู่สมพลก็คือการร่วมมืออ่ะก็ถือว่าถูกโฉลกแล้วนะครับร่วมมือกับใครทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับแน่นอนนะครับเราก็ดูว่าดาวศุกร์ท่านมาจากภพเรือนอะไรปรากฏว่านะครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับท่านมาจากในราศีตุล นะครับเราจะเรียกว่าเรือนลาภะ นะครับมาจากราศีพฤษภเราจะเรียกว่าอลินะครับที่แปลว่าอุปสรรคนะครับเพราะแสดงว่าลาภผลของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากการเข้าไปแก้ไขนะครับอุปสรรคต่างๆให้กับใครก็สุดแท้แต่จะเป็นลูกค้าจะเป็นอะไรของคุณก็แล้วแต่ นะครับคุณเข้าไป take care ดูแล จะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับแล้วดาวอาทิตย์ท่านมาจากภพเรือนที่ดีที่สุดมาจากในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับก็แปลว่าการช่วยเหลือแสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากการช่วยเหลือนะครับทำให้คู่ค้าคุณหรืออะไรเนี่ยเกิดความพึงพอใจสูงสุดเพราะมันสัมพันธ์คำว่าลาภะ นะครับแล้วการช่วยเหลือของคุณเนี่ยเป็นการช่วยเหลือที่นะครับมีขั้นมีตอนนะครับมีทีมงานมีคนคอยช่วยเหลือมีหลักเกณฑ์มีหลักการนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานเกี่ยวเรื่องของพวก ที่ปรึกษาทางด้านการเงินต่างๆอันนี้ช่วงนี้จะค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับหรือเป็นพวกทีมงานทนายนะครับคอยช่วยเหลือหรือตัวแทนหรือประกันหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยนะฮะจะเด่นมากในช่วงนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับพยายามดึงศักยภาพของตัวเองนะที่ให้มันเข้าจอดเข้าโจทย์ก็คือหนึ่งแก้ไขปัญหา เรื่องลาภผลผลประโยชน์นะครับเข้าไปช่วยเหลือเรื่องเอ่อให้เขาประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เขาหวังคุณก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับนะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนะครับความรักนะครับก็ต้องบอกว่าดาวความรักเนี่ยนะครับอึดอัดมาช่วงวีคแรกนะครับนะสัปดาห์ที่สองเนี่ยดีแล้วหลังจากที่ดาวพระพุธนะครับทำการโยกย้ายเข้าไปในราศีสิงห์เข้าอยู่ในภพเรือนที่ดีที่สุดนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปสถิตอยู่ในภพสุภะในวิชาโหรแปลว่าได้คู่ดี นะฮะได้คู่มีคุณธรรมนะครับนะมีเกณฑ์คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่คอยดูแล support ช่วยเหลือหรือมีความหวังดีกับคุณนะครับให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในวิถีชีวิตอันนี้คือเป็นในลักษณะของ คนโสดนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับนะ ก็จะเป็นช่วงที่การวางแผนนะครับอนาคตกันว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะครับนะอาจจะ ทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับเพื่อให้ตัวเองประสบผลสำเร็จมีการร่วมมือกันในลักษณะต่างๆมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแต่เลิกลากันไป นะครับหรือยังระหองระแหงกันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปรับความเข้าใจกันมีเกณฑ์ที่จะนะครับเอ่อลมหวนหวนกลับมามีเกณฑ์ที่จะคนที่เคยมีปัญหาก็นะครับกลับมาคุยกันมาขอโอกาสอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีเกณฑ์นะครับตามอิทธิพลของดวงดาวก็อยู่ที่ว่าเอ่อเราชั่งน้ำหนักนะครับว่าเอ่อคบแล้วยังดีอยู่ไหมหรือว่าเลิกดีกว่าอันนี้อยู่ที่ตัวคุณเลยนะเวลาปัตตนิสุภะเนี่ยออกได้สองหน้า นะถ้าไม่ดี นะครับก็ออกไปจากชีวิตและชีวิตเราดีขึ้นนะครับกับถ้าดีนะครับมันก็จะดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่นะครับจะแนะนำเรื่องความรักยังไงให้ชาวราศีธนูประสบผลสำเร็จนะครับแบบชื่นมื่นนะครับนะ คุณต้องมีนะครับคุณการที่ได้ไพ่เก้าเก้านี่คือพระเกศพระเกศสองดวงนี่คือ มันเป็นเรื่องศรัทธา นะครับศรัทธาความเชื่อ นะครับนะทีนี้ศรัทธาความเชื่อถ้าเกิดคุณมีความเชื่อแบบที่มันผิดผิดอันนี้ต้องระมัดระวังบางคนเชื่อว่าฉันเกิดมาจะต้องมีผัวเดียวเมียเดียวต่อให้ผัวฉันชั่วเมียฉันชั่วขนาดไหน ฉันก็จะรัก ด้วยความที่ว่านะผัวเดียวเมียเดียวจะเลี้ยงด้วยแข้งจะเลี้ยงด้วยอะไรก็จะต้องทน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แนะนำนะฮะอันนั้นมันเป็นรุ่นเก่าแล้วมันเป็นรุ่นแบบสมัยแบบ ที่ไม่มีทางเลือกเป็นสมัยแบบโอ้โหอยุธยาสุโขทัยเลยที่แบบ มันสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับมันไม่ใช่แล้วสมัยนี้มันเป็นลักษณะของ เอ่อความเสมอภาคนะครับนะเราจะไปยึดแบบว่าโอ้โห นะปู่ย่าตายายปู่ทวดเขาบอกว่ารักเดียวผัวเดียวอยู่นะครับอยู่กันไปค่อยๆปรับกันไปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวชีวิตมันจะดีขึ้นนะ เอ่อคนที่เป็นฝ่ายกระทำเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกหรอกทั้งตบทั้งตีทั้งอะไรเงี้ยมันมันมันไม่รู้สึกหรอกแต่ไอคนที่โดนนะเด็เออไอคนที่โดนเนี่ยมันมันมันจะไม่ค่อยรับมันจะไม่ค่อยได้นะครับนะคือไพ่ได้เก้าเก้าความหมายก็คือว่า นะครับคุณจะต้องมี ความเชื่อมีความศรัทธาในความดีของคู่สัญญาของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ย ถ้าเขายังหลงเหลือความดีอยู่แล้วยังพอให้โอกาสได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เหลือเลยมีแต่ความ ทุกข์ระทมความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเนี่ยไพ่นี้จะเป็นการกระตุ้นให้คุณออกไปจากชีวิตโดยเร็วนะคุณจะเริ่มรักตัวเองคุณจะเริ่มมีสันติภาพให้กับตัวเองคุณจะเริ่มมีทางออกให้กับตัวเองนะครับแต่แน่นอนครับ ในเมื่อเก้าเก้าสองดวงในวิชาไพ่เขาบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของกรรม นะกรรมเนี่ยมันมีทั้งกรรมดีและก็กรรมไม่ดีกรรมดีเป็นยังไงก็คืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาเรียกว่ากรรมดีกรรมไม่ดีเป็นยังไงคืออยู่ด้วยน้ำตาอยู่ด้วยความทุกข์อยู่ด้วยความทุกข์ระทมอันนี้เขาเรียกว่ากรรมนะครับนะทีนี้ให้เราเช็คดูเราละกันนะเรื่องของความรักเนี่ยมันอยู่ที่คนสองคนว่ามันพอจะไปต่อกันได้ไหมนะให้เรานึกถึงตัวเราเองมากๆรักตัวเองมากๆนะครับคนเรามันไม่ได้มีสถานะที่ว่าจะต้องเป็นคู่ผัวตัวเมียกันตลอดนะเป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรกันได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกก็ได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดหรือขังตัวเองอยู่กับ สิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคนะครับเราเกิดมา เราควรใช้ชีวิตของเราอย่างเสรีภาพไม่ได้ถูกจำกัดบริเวณเหมือนนกในกรงเหมือนนกในกรงทองนี้มันก็ไม่ใช่นะครับนะอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของ สัจจะความจริงมันเป็นเรื่องของความเชื่ออันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะครับนะอ่ะ อ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงาน นะครับ การงานเนี่ยนะครับก็คือดาวพระพุธเหมือนกันนะฮะเอาละนะครับดาว การงานคือนะครับดาวพระพุธนะครับมาจากราศีกันนะเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับไปสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีที่สุดก็คือไปอยู่ในราศีนะครับ ราศีสิงห์นะเราเรียกว่าสุภะไปอยู่ในเรือนของเออเขาเรียกโทษทีเราเรียกว่ากัมมะ นะแปลว่าการงานวิถีชีวิตเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะในราศีสิงห์กัมมะสุภะก็แสดงว่าความรู้ความสามารถศักยภาพที่คุณถนัด นะครับจะได้รับการยกย่องนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่คนเขาจะชื่นชม นะครับในความรู้ความสามารถในศักยภาพของเราคุณจะนำศักยภาพที่คุณมีนะครับมานำเสนอได้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่เป็นอะไรเงี้ยคุณจะดึงศักยภาพที่คุณมีมาได้แบบเต็มคาราเบลนะครับนะอะไรที่คุณทำมันจะมีในความมั่นใจนะครับคุณจะมีคนคอยช่วยผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยหัวหน้างานคอยช่วยนะครับถ้าเส้นทางที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมีหลักเกณฑ์มีหลักการรองรับคุณจะได้รับการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ค่อยโอเคก็ต้องถูกปัดไปโดยธรรมดาอยู่แล้วนะครับเขามันไม่มีใครช่วยอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเว้นแต่ว่าคนแบบ เอ่อเอ่ออะไรหน้ามืดตาบัวอะไรแบบไม่สนใจหลงเหลิงอะไรอะไรมันอีกมันเป็นส่วนน้อยอ่ะแต่ว่ามันถามว่ามีไหมมันก็มีแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยเอามาเทียบกับมาตรฐานโดยรวมไม่ได้แต่ภาพรวมคือกรรมะไปสุภะดีแน่นอนนะครับก็ยินดีกับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่องค์พ่อจะแนะนำเรื่องนี้อย่างไร นะครับ อ่านี่สาวแอบมองครับแม่อุมาเอเทวีแอบมององค์พ่อนะฮะนะแอบมองนะครับหนึ่งสอง นะครับหรือพระอาทิตย์กับพระจันทร์คู่นี้เป็นคู่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคู่ผัวเมียนะคู่ขัดแย้งผัวเมีย นะครับเป็นคู่ที่แบบว่า อะไรอ่ะมัน มันจะว่าผิดหวังมันก็ไม่เชิงมันจะว่าสมหวังมันก็ไม่เชิงนะ เราเราเราลองดูพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนาะ นะพระอาทิตย์ขึ้น พระจันทร์ก็ต้องลง พระจันทร์ขึ้นพระอาทิตย์ก็ต้องลงมันจะมีแค่ช่วงเวลาโพเพเท่านั้นเองที่ว่าเขาได้สวนเจอกันอะนะครับนั่นก็หมายความว่าการที่เราได้ไพ่หนึ่งสองเนี่ย นะมันเป็นไพ่ที่มัน เขาเรียกว่า เอ่อ มีมี safe zone ของกันและกันไปยุ่งวุ่นวายกันไม่ได้ นะครับเอ่อข้อต้องหาจุดศูนย์กลางจะทำอะไรนะให้เน้นในเรื่องของจุดศูนย์กลางเหมือนกันเรื่องของการงาน นะเรื่องของการงานเนี่ยนะครับด้วยรูปแบบด้วยวัฒนธรรมด้วยอะไรก็สุดแท้แต่เนาะการทำงานของคนเอเชียก็ส่วนหนึ่งของยุโรปก็ส่วนหนึ่งของอเมริกาส่วนหนึ่งของอื่นก็ส่วนหนึ่งนะ ลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็คือจะมาชี้เห็นว่า ให้ดูที่ผลงาน นะรูปแบบในการมาเนี่ยจะมาเส้นทางไหนก็สุดแท้แต่เนี่ยเอาละเรามองที่ ผลลัพธ์แล้วกัน นะว่าเป็นยังไงลักษณะของการงานอ่ะทีนี้เรามาดูว่าดาวอาทิตย์ท่านมาจากภพไหน ดาวอาทิตย์ท่านมาจากเรือนสู่พระในราศีสิงห์ นั่นหมายถึงว่าต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงาน อันนี้ชัดเจนนะครับทีนี้ดาวจันทร์มาไหนดาวจันทร์มาจากเรือนมรณะนะครับในราศีกรกฎ ในเมื่อความสำเร็จ กับ ความพัดภาคมันมาพร้อมกันเนี่ยความหมายมันก็คือว่าคุณต้องหาตรงกลางให้ได้ นะครับไม่ใช่ว่าคนทำผิดคุณก็โหว่าซะเสียสาดเสียเทเสียเลย นะว่าคุณไม่มีคุณสมบัติจะอยู่ในงานนี่โอ้โหใส่ซะเละเลย นะทั้งทั้งที่โจทย์ มันอาจจะเป็นโจทย์คนละโจทย์ก็ได้ที่เขาได้รับมานะฮะนะอาจจะต้องมีการกลับมานั่งทบทวนมานั่งคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย หาที่มาที่ไปให้มันชัดเจนบางคนเนี่ยสื่อสารมันมันสื่อสารกันยากเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องหาจุดตรงกลางให้ได้ นะว่าจุดตรงกลางมันเป็นยังไงคนที่มาทำงานกับเราหรือเรามอบหมายเนี่ยเขามีความชำนาญด้านนี้จริงหรือเปล่า นะและการสื่อสารเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไหมอ่านะก็มาตรวจเช็คอะไรกันให้ใหม่นะครับการงานคุณจะประสบผลสำเร็จแต่คุณก็อย่าเพิ่งไปปรักปรำว่าเขาเป็นคนไม่มีความสามารถหรือไม่มีศักยภาพนะครับบางครั้งอาจจะมีศักยภาพแต่ถูกบิดถูกเบี้ยวถูกหลอกถูกอะไรประมาณนี้ นะเหมือนแบบเราเก่ง ครับเป็นนักบอลเนาะเราเก่งเล่นเป็นศูนย์หน้าอยู่ดีให้เราไปเป็นโกอย่างเงี้ย อ่าหรือให้เราเป็นกองหลังอย่าง มันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมเออคือเราก็ต้องดูความถนัดดูอะไรเนี่ยบางทีรับงานมาเนี่ย นะครับมันไม่ได้ตรงกับสายเขาเขาไม่ได้ถนัดตรงนี้แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไม่เก่งนะฮะพิฉะนั้นแล้วต้องมีการสื่อสารกันให้ชัดเจนนะครับคุณถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนะครับนะอ่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมพิพาทประกันในยังต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อได้ นะครับนะตามไลน์นะครับหรือตามตะกร้านะครับได้หมดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ